สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะไปกันที่วัดป่าห้วยกุ่มนะคะ จังหวัดชัยภูมินะคะ อยู่ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะเข้าทางเข้าตรงเขื่อนจุฬาภรณ์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเราจะเดินทางกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ biker กันก่อนนะคะ อ่าและนี่ก็คือ biker ของเรานะคะ วันนี้เอารถคันไหนมาคะ
อ๋อ
เหมือนมีหลายคัน
มีอยู่คันเดียวเนี่ยแหละ
มีอยู่คันเดียว เอาคันไหนมาคะ
ฮาร์เลย์ Low Rider มา
อ่า เดี๋ยวเราไปชมรถกันก่อนค่ะ ตามไปเลยค่ะ นี่นะคะ ยานพาหนะของเรานะคะ Harley Davidson รุ่นอะไรนะ
Low Rider
Low Rider นะคะอ๋ออ่าไหนๆก็ไหนๆละโชว์รถซะหน่อย <laughs> เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราใช้เส้นที่ตรงมาจากชุมแพขอนแก่นนะคะ เราจะไปเส้นที่เส้นน้ำหนาวนะคะอ่าตอนนี้นะคะ biker เรากำลังเจอปัญหานะคะ ก็คือตัวอะไรไม่รู้อยู่ในหมวกนะคะ ระแวงค่ะกลัวเป็นตะขาบนะคะ จริงๆเป็นมดนะคะ แต่ว่ามดก็กัดเจ็บเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าเราจะออกเดินทางไปในที่ต่างๆเงี้ยเราก็ควรจะเช็คให้ดีนะคะ เช็คเรื่องความปลอดภัยนะคะ ชุดที่เราใส่นะคะ แล้วก็รถนะคะสำคัญมาก
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็พร้อมแบบจริงจังแล้ว เราอยู่บนถนนหมายเลขสองนะหรือว่าที่เรียกว่าถนนมะลิวัลย์จังหวัดขอนแก่นนะคะ เป็นเส้นที่เราจะมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ไปทางน้ำหนาวไปทางเพชรบูรณ์หล่มสักนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะไปไม่ถึงเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าตรงแยกเขื่อนจุฬาภรณ์หรือว่าแยกคอนสารนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ชมวิวข้างทางก่อนนะคะ ก็เขียวชอุ่มดีมากค่ะอู้ตื่นเต้นมากเลยนะคะ หลังจากที่ไม่ได้แวะมาหลายเดือนนะคะ ระหว่างทางนะคะ ก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังนะคะ บางทีเราเจอข้างทางเนี่ยอาจจะมีรถจอดอยู่หรือว่ามีรถย้อนสอนมานะคะ ถึงเราไม่ชนเขาแต่เขาก็อาจจะมาชนเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องต่างคนต่างระมัดระวังนะคะ เราจะได้ขับขี่ท่องเที่ยวไปอีกหลายๆทริปนะคะนะเพื่อลดอุบัติเหตุนะคะ ตอนนี้นะคะเราเบี่ยงซ้ายออกจากถนนเส้นหลักนะคะ เพื่อที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่เขื่อนจุฬาภรณ์นะคะอำเภอคอนสารนะคะนี่เป็นทางเดียวกับทางไปเขื่อนจุฬาภรณ์เลยนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นตลาดนะคะ ตลาดคอนสาร ปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บ เราจะขอแซงนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะแซงเราก็ต้องมั่นใจก่อนนะคะ ชัวร์ไหมนะคะว่าเราจะปลอดภัยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นแยกเลี้ยวขวามือเข้าไปนะคะ จะเป็นทางไปน้ำผุดทับลาวนะคะ เข้าไปอีกนิดเดียวนะคะ ก็จะมีน้ำผุดที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ซึ่ง On Our Way Together เนี่ย เราเคยทำคลิปนี้ไปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ไปตามชมกันนะคะ ในทริปชิมเขื่อนนะคะ เนื่องจากทริปนี้นะคะ เป็นทริปที่ค่อนข้างจะสั้นเป็น one day trip นะคะ เราก็จะถ่ายพวกถนนหนทางวิวข้างทางซะส่วนใหญ่นะคะ ไบเกอร์บอกว่าถ่ายไปเถอะนะ เผื่อว่าจะมีคนแบบว่าชอบดูถนนหนทาง ชอบดูเส้นทางที่เราขี่ว่าข้างๆเนี่ยมัน มันมีอะไร มีหมู่บ้านอะไร สภาพถนนเป็นยังไง มีความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงนะคะ ก็เหมือนเรานะคะ เหมือนไบเกอร์ ไบเกอร์บอกว่าเป็นแฟนคลับรายการรายการหนึ่งนะคะ ชื่อว่ารายการถูไถไบเกอร์นะคะ เขาก็จะถ่ายอย่างเงี้ย เขาจะออกคลิป ออกทริปแล้วก็จะแบบว่าถ่าย ถ่ายคลิปบนถนนเนี่ยแหละ แล้วก็คุยไปเพลินๆไป ไอเราก็ดู ดูจนจบเลยนะคะ ไม่มีการแบบกดข้ามเลยนะคะ ถ้ารายการถูไถไบเกอร์นะคะ กำลังดูคลิปเราอยู่หรือว่าได้ชมคลิปเราอยู่นะคะ โปรดจงรู้ไว้นะคะว่าเราคือแฟนคลับของคุณนะคะ กรุณาติดตามกลับด้วยนะคะ เพราะว่าเราเป็นเพื่อนรักนักเดินทางเหมือนกันนะคะ เส้นทางเส้นนี้นะคะ ก็จะเป็นเส้นทางที่เป็นภูเขาสลับกับที่ราบนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ตรงมอตาเจ๊กนะคะ จะเป็นจุดที่เป็นทางโค้ง แล้วก็ค่อนข้างที่จะชัน ถ้าถนนเปียกเนี่ย หรือตอนที่ฝนตกเนี่ยมันก็จะลื่นนิดนึง ก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชินกับทาง ตรงนี้จะเป็นทางทางเรียบนะคะ ซึ่งข้างๆทางเนี่ยก็จะมีชาวบ้านเขามาปลูกอ้อยกัน หรือว่าปลูกนากัน แล้วก็อีก อีกชนิดนึงก็คือปลูกยางพารากันนะคะ ก็จะมีสิบล้อที่แบบว่าขนอ้อย ขนผลิตภัณฑ์พืช พืชผลทางการเกษตรนะ ข้อเขียวชอุ่มค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงแยกเขื่อนห้วยกุ่มกันแล้ว เราจะเลี้ยวซ้ายนะคะ ตรงข้างทางก็จะมีป้ายบอกว่าวัดเฉลิมพระเกียรตินะคะ เป็นชื่อตรง เป็นชื่อที่เขาเรียกว่าชื่อทางการ แต่ว่าชาวบ้านก็จะเรียกกันแบบติดปากนะคะว่าวัดป่าห้วยกุ่ม นี่ตอนนี้นะคะ เราก็มีผู้นำทางนะคะ เป็นคนในท้องถิ่นนั่นเองนะคะ เราจะตามคันนี้ไปค่ะ ตอนนี้วิวของเราเริ่มแคบลงค่ะ เพราะว่าเรากำลังเดินทางเข้าสู่ ขุนเขากันนะคะ โดยที่เราก็จะมีรถคันเดิมนำทางนะมาสุดทางเลยนะคะ ไม่รู้เขาจะรู้ไหมนะคะว่าเรากำลังนินทาเขาอยู่ จริงๆเราไม่ได้มาที่วัดป่าห้วยกุ่มแห่งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ เรามาหลายครั้งแล้ว แต่ว่านี่คือครั้งแรกที่เราถ่ายคลิปไว้นะคะ เผื่อที่ ใครที่แบบอยากจะมาทริปทำบุญแบบในวัดป่าไกลๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้มาดูได้นะคะ อ้าว ผู้นำของเรานะคะ ไกด์ของเราถึงบ้านแล้ว นะ ต่อจากนี้เราก็จะไปผจญภัยไปกันเองนะ ปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บ อันนี้ทางโค้งนะคะ โค้งหนักอยู่นะคะ ระมัดระวังหน่อย นี่ ตอนนี้นะคะ เราก็จะถึงป้ายสุดท้าย เพื่อเข้าสู่วัดป่าห้วยกุ่มกันแล้วนะคะ นี่ ทุกคนอย่าเลยนะคะ นี่ ถึงแล้วนะคะ เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะคะ เบาๆหน่อยนะคะ ไบเกอร์นะ เราไม่อยากให้เสียงดังเพราะว่าบางทีพระท่านปฏิบัติธรรมอยู่นะคะ ดูเหมือนว่าเมื่อเช้าน่าจะมีการตักบาตรกันนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยก็ไม่เห็นจะมีเต็นท์พวกนี้กางอยู่นะคะ นี่ถึงแล้วนะคะ ข้ามสะพานมานิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัดป่าที่แบบว่าค่อนข้างจะป่ามากๆจริงๆนะคะ อ่าจอดรถเลย จึ๊บ เดี๋ยวก่อนแพลนกล้องก่อน ต้นไม้เยอะนะคะ ร่มรื่นมาก ไม่ร้อนนะคะ วันนี้อากาศดี มีคุณตำรวจอยู่ด้วยนะคะ
อ่าตอนนี้ก็อยู่ที่ประตูทางเข้า ท้าวเวสสุวรรณ
นี่
อลังการมาก
สวยมากนะคะ อันนี้เขากำลังทำใหม่นะคะ จริงๆวัดป่าห้วยกุ่มเป็นวัดที่สงบมาก เป็นวัดป่านะคะ ตอนนี้เราก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยนะคะ นี่ แต่ว่าก็มีญาติโยมเข้ามาประจำค่ะ นี่ญาติโยมก็เข้ามาทำบุญตักบาตรเป็นประจำนะคะ นี่
ด้านบนนะคะจะเป็นศาลานะคะที่เวลาเราจะไปพบ หลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมนะคะ ก็ต้องมาพบท่านที่นี่นะคะ แต่ว่าท่านท่านไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปหรือวิดีโอนะคะ ก็เพื่อเป็นการรักษามารยาทนะคะ เราก็จะปฏิบัติตามค่ะ นี่บรรยากาศที่แสนจะร่มรื่น
จ้ะ
มีญาติโยมมา ทำบุญอยู่เรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะข้างหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นธารน้ำนะคะ ที่อยู่รอบๆวัดนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น ทางไปห้องน้ำนะคะ แล้วก็ ตรงหลังห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นลำธารนะคะ เป็นเขตอภัยทาน ของวัดนะคะ ก็จะมีปลามาอาศัยอยู่เต็มไปหมดเลย เหมือนจะรู้นะคะ ว่าอยู่ที่นี่ปลอดภัย อันนี้ก็จะเป็นศาลานะคะ แบบสไตล์ เหมือนคล้ายๆวัดป่าบ้านตาดนะคะ เอาจริงๆนะคะนกก็เคยมาล้างห้องน้ำที่นี่ด้วยนะคะ ก็ จุดประสงค์ก็เพราะว่าอยากให้มันสะอาดนะ ชำระล้างจิตใจตัวเอง นี่อันนี้ก็จะเป็น ลำธารลำห้วยนะคะ นี่เป็นหน้าฝนนะคะ เรามากันใน ช่วงเดือน สิงหาคมนะคะ นี่
ว้าว
นี่เป็นลำธาร
โอ้น้ำใสมากเลยดูดิ
นะคะ เราจะพาชม พวกนี้ก็จะเป็นกุฏิแล้วก็เป็นที่ปฏิบัติธรรมนะคะ ก็สงบมากค่ะ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะคะ ท่านผู้ชม น้ำใสมาก นี่มีปลาเต็มเลย นี่ โอ้ ตัวใหญ่มากเลยสงสัยมีคนเอามาปล่อยเปล่า นะ นี่ โอ้ ปลามันก็ไม่ยอมไปไหนนะคะ เพราะว่าถ้าไปที่อื่นนี่ก็คือ โดนจับกินแน่นอน แต่อยู่ในเขตวัดนี่ก็คือปลอดภัยจ้า
เอาละค่ะ เมื่อกี้นะคะเราก็ไปพบหลวงพ่อสายทองเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้ฟังธรรมกับท่านด้วยนะคะ ท่านสอนดีดีนะคะอ๋อเป็นไงบรรยากาศอบอุ่นไหม
อืม อบอุ่นมาก
<laughs> เหมือนเหมือนมาหาญาติผู้ใหญ่นะคะ รู้สึกว่ามาที่นี่แล้วก็รู้สึกสงบใจดีนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เส้นทางกันดีกว่านะคะสำหรับ biker นะคะ biker อย่าเพิ่งหาวนะคะ
อากาศมันง่วง
เส้นทางเป็นยังไงคะ เส้นทางระหว่างทางที่มาวัดป่าห้วยกุ่มแห่งนี้
ก็เส้นทางตั้งแต่แยกเข้ามาทางวัดป่าห้วยขุมก็ค่อนข้างจะถนนอย่างอะไรนะ
ถนนก็จะขรุขระนิดนึงค่ะ
อ่าใช่แล้วก็จะขรุขระนิดนึง
เพราะว่ามันเพราะว่ามันเป็นทางมาเขื่อนนะคะ แถวๆนี้นะคะก็จะมีที่เที่ยวก็คือเป็นเขื่อนจุฬาภรณ์นะคะ เขื่อนจุฬาภรณ์แล้วก็มีน้ำผุดทับลาว มีวัดด้อแด้นะคะ ซึ่งเราก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะคะ ก็ลองไปติดตามชมกันได้นะคะ
โอเค
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขอปิดคลิปนี้นะคะ ที่วัดป่าห้วยกุ่มแห่งนี้นะคะ แล้วก็หลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อเนี่ยท่านสร้างโรงพยาบาลที่จังหวัดเลยนะคะ เป็นตึกสิบชั้นนะคะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะคะ อยากทำบุญ เดี๋ยวเราจะขึ้นบัญชีวัดไว้ให้นะคะค่ะ ก็ตามจิตศรัทธานะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ On Our Way Together ค่ะ บ๊ายบาย